อยากกินคำใหญ่แล้วจิ้มจังบ่แข็ง
<laughs> ส่งก็สิแขนพี่น้อง แซ่บดีเว้ย ไม่ได้กินบนเลยพี่น้อง มาพี่น้องมา ตำลำคาสู้กินนี่ซอยไว้สิไข่ก่อนนี่ น่ะยายมาแล้วยายมาแล้ว
หาลำคาไปตำก่อน
โอ้ โหจังว่าสิตัวนี้ยาย ปาดเอาสดเลยตัวนี้
โอ้ย ลำคาจะสดเลยเด่น นี่สดเลย
นี่ซอยมันสิไข่
ไผคือผูกไว้ดีฉันนอนเนี่ยสดจากต้นเลย
ตัดเลยตัดเลยสินะ เอาอยู่บ่แม่
เอา
เดี๋ยวไปล้างก่อนนะ
ตัดใบมันออกเขากันจังไปละ
ลำคาพี่น้องตำลำคาสดๆจากต้นนี่บ่แม่นต้นของสักคู่ก่อนตัวแล้วตัดต้นของสักคู่ตัวแล้ว
บ่เป็นคานี่ล่ะ ลำคานี่ล่ะ
เอาสนะซอยถา
อ่ะมีคาเลยเด้อพี่น้องมานี่
เดี๋ยวไป มีคาแล้วบ่
แม่น
คนมีคาตัวนี้
แม่น
เดี๋ยวไปล้างก่อนพี่น้องเอาซอยถาสัก
คนมีคาเลยบัดนี้
ซอยถา
ตำลำคาได้มานี่
ซอยไข่เอาลายบ่
เอาเบิดหันละ
อิ่มหมดเลยนี่ซ้ำเนี่ย
มันจังสิอิ่ม กินให้มันอิ่มเลย
เอาปาดลงไปเนี่ย เนาะ เอาซอยอีก บ่ปอกบ่เนี่ย
บ่ต้องปอกดอกมันอ่อนอยู่
ตำลำคาพี่น้องอย่างน้อ หมาก็เห่าตะนอนเนี่ย
<laughs>
<laughs> มาบ่ได้คือตำมีแต่หมาเห่าเนี่ยพี่น้อง
อยู่ในบ้านมันจังสิลาบ่คืออยู่หน้าเด้ ซอยๆกันจังแล้วไว้ เดี๋ยวฝนตกห้ำอีก
ตอนใหญ่อยู่ฮะ
บ่บางๆเลยหั่นน่ะมันยังบ่เป็นเสียน
ตำลำคาพี่น้อง คนมีคานี่ร้อนบ่า <laughs> เป็นคนมีคาพี่น้อง
มันสิซ่าแต่มันสิทันกิน
มันมีคาบ่ได้เด้ติ มาพี่น้องมาซอยเฮาก็แล้ว
ลุยบัดนี้
ใส่งาพี่น้องเพิ่นสูตรเพิ่นใส่งามันสิหอมเด้พี่น้องเด้อ
หน้าก่อน ขัวแล้วได้นี่
สูตรเจ๊หลน หัวงานี่ คนมีคาพี่น้องคนมีคาคั่นว่า นี่กระเทียมนี่ใส่น้ำกันเลยบ่
ใส่ตำใส่พร้อมพริกเลย
กระเทียม
ใส่พริกแห้งมัน
ใส่ข่าแล้วก็ตะไคร้เด้พี่น้องเด้อ นี่ที่เด็ดที่เด็ด
เอาที่เผ็ดจังหน่อย
ใส่พริกกับบ่
พริก
ใส่หลายเด้อเผ็ดเด้อ
เผ็ดแซ่บ
นี่เขาเอิ้นมะเดื่อพี่น้องมะเดื่อ <laughs> บักเดื่อบ้านเฮาอะไรพี่น้องหากินยากเด้อคันบ่อยู่ในป่าเด้อพี่น้องเด้อนี่บักเดื่อ ตำเลยบ่แม่
ตำแล้วนี่
โอ้เป็นแต่เผ็ดแท้บ่ ให้พี่น้องเบิ่งดู
ที่เผ็ดจังหน่อยตัวตำเหนียวจังแซ่บ อ่ะเอาลงเบิ่งตัวน่ะ
เมียงบ่ เมียงคนว่าอยู่อ่ะ
อย่าให้มันแหลกคักแล้วสมมันสิเผ็ดแห้ง
ใส่พี่น้องเด้อ ใส่ลงไปเลย ตะไคร้กับข่าเด้อนี่แหละข่าสดๆนี่แหละพี่น้อง เตรียมเครื่องปรุงให้ผู้ใหญ่ก่อน ปลาแดกตอนปลาแดกตอนพี่น้อง โอ้คือหอมเลยวะ
เอาชูรสกับอันนี้ใส่ให้สักก่อนน้ำตาลใส่จักหน่อย
เอาตอนใหญ่ๆบ่
เออ
ใส่ที่หลังบ่เนี่ย
ใส่มะขามเปียกก่อน นั่นน่ะ
เออใส่มะขามเปียกน้ำเออ พอแล้วพี่น้องไม่ใส่พอละเอา
มาลงปลาแดกตอน
พี่น้องปลาแดกตอนเด้อ ปลาแดกตอนปลาเข็งเลยเด้เนี่ย ใส่ลงไป
น้ำลงมานำ
นี่เด้อ
โอ้คือปลาเข็งตัวใหญ่เถอะเว้ย
ใส่ปลาแดกตอนลงไป ใส่น้ำลงไปหอมหุ่นๆเลยบัดนี้
มีนอคิดฮอดบ้านพี่น้อง
พ่อบ่เนี่ย
เออพอซะก่อนเดี๋ยวสิใส่น้ำปลาอีกอยู่ น้ำลายไหลด้วย ตำก็ได้ ใส่เครื่องปรุงอีกคนเดียวพี่น้อง
กินบ้านๆเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินตัวเลยเนาะตำลำข่าเด้ <laughs> เป็นสูตร อีสานบ้านเฮาพี่น้อง ใส่หยังลงไปผงนัว
ที่
โอ้ใส่หลายแท้น่ะ
ที่หนักจักหน่อย
มันจังนัวบ่
เออ
เตรียมถือส่วนถือบวงสิซิมเลยเด้พี่น้อง
ตาลจักหน่อย
น้ำตาลเออใส่น้ำตาลลงไป โอ้อากาศกำลังครึมๆว่ะ
เป็นตาอันนั้นเนาะเป็นตาฝนน้ำอีกแล้ว เอาบวงไม้ในบวงใหญ่ สิคน
บ่
อ่ะซิมซิม
ซิมเลยบ่ได้
ซิมได้
หอมขนาดหอมง่าขนาดวะ
ทั่วแล้วพอจังได๋ บ่ทันทั่ว
คืออยู่คืออยู่
แน่
นัวแล้วนัวแล้ว
พอดี
พอดี
แน่
พอดีเลยพี่น้อง
เอาเนาะเอาเนาะ
เอาแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่เรียบร้อยพี่น้อง
มามาพี่น้องมา ใส่ปลาแดกตอนโอ้ยเนาะ ตักใส่ลงเนี่ย
จ่อ
จ่อใส่เลยเนี่ย ใส่เลยเอา นาน กินกับบักเดือ
ผู้ตำกันน้ำลายไหล
มาพี่น้องมาตำลำข่าพี่น้องตำลำข่ากินกับบักเดือ มากินบักนี่เคยกินบ่บักเดือ <laughs> บักเดือป่าเป็นบ่นี่แม่
แม่น
เอาแม่กินเลยแม่กินเลยดีกว่า
กับตำเมียงกับบักเดือพี่น้องมาเด้อกินน้ำกัน
นี่พี่น้องบักเดือมันเป็นแนวนี้
ถ้าแซ่บๆลองเบิ่ง
บักเดือบ้านเฮา ตำเมียงตำเมียงเขาเอิ้นเนาะ
เออ
ตำเหมี่ยงลำข่าหอมฮะ ใส่งา เนาะ มันๆเลยพี่น้อง
หอมหอม เผ็ดแต่บักเดื่อหน่วยใหญ่โพดเนาะ
เนื้ออ่อนเนี่ยเอา ใช่
ทำมา
มันต้องกัด ยุบเอา
ทำพอดี เป็นหยังคือจามกินบักเดื่อ
บ่จาม ใช่บ่จามเป็นปอบเลย แม่นอยู่บ่
บ่แม่นจำมากล้วยเว้ย
บักเดื่อป่ามันจะเป็นฝาดพี่น้อง เข้า มันเรื่อง ย่าเอาเข้ามานำเด้ มันจำปลาแดกตอน
น้ำลายมันไหลออกก่อนนะ
แซ่บอยู่
กินตำเมี่ยงกับข้าว
ไว้หน่อยยายพาตำกิน กินกับข้าวแซ่บเลย ตำปลาแดกตอน
บักพริกแห้งปานเผ็ดอยู่เนาะ เผ็ด มันไม่สียังเผ็ดอยู่ แบบเว้ย เอาเข้า
อันนี้ใบบักยุ่มแค่นี้เนาะ
เออ มันอ่อน
สงสัยว่าเป็นแขน เป็นแขนนะ โอ้ย
อยากกินคำใหญ่แล้วจิ้มจังบ่แข็ง
ส่งก็สิแข็งเนาะ แซ่บดีเว้ย บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง
เลือด ตำน้ำข่า หน่วยใหญ่จังว่ามันแข็ง
บักเดื่อมันสิฝาด
แม่นอยู่ กินไวบ่ได้เด้ มันแข็งเลย
เฮ้อ มันกึ่มมาก ฝนสิตก ตำลำข่า สูตรเด็ดที่พี่น้องใส่งาเด้อ สูตรเด็ดกัน
หอมตัวละ
ฮะ
หอม
เอาเป็นน้ำหอมมัน
เผ็ดแค่นนะ
เผ็ดเนาะ
เผ็ด
น้ำคาข้างหลังอะไรพี่น้องกินแบบสุดๆเลย
โอ้ย
จะบอกเดือไปหาอยู่ในป่าเอาเนี่ย <laughs> มันบ่มีเด้มือหาอย่างนี้มันอยู่ในป่าเนาะ
แม่น ใบย่อมสนุกมันจะอ่อน
หาใบย่อมบ่ได้ว่าซั่น แต่ว่าไปหาบักเดือได้ <laughs> โอ้ เผ็ด
โอ้เผ็ดขนาด
เข้ากันเลยเด้ ตำลำข่ากับบักเดื่อน่ะ
โอ้แซ่บเว้ย
แซ่บ
จังน้ำหูน้ำตาวะเผ็ด
เผ็ด อย่าทำกันเลยไปกินน้ำมันบ่ไหวแล้ว มัน เนาะ ไปก่อนเด้อ ไปก่อน พี่น้อง ตำลำข่าใส่ปลาแดกตอน กินกับบักเดื่อ เดื่อบ้านเฮาพี่น้องแซ่บของแท้เด้อฝาดๆนี่ครับเคลื่อนนะฝาดๆนัวๆจังกันเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้องเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้พี่น้องกินต่ออยู่เนาะเดี๋ยวไปกินต่ออยู่เดี๋ยวพอดีฟ้าฝนสิมาแล้วครึ้มมาแล้วพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพอพี่หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ